สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กันในเกม เกม Trove มาเป็นเกม Minecraft ผสมเกมอะไรสักอย่างนะ Minecraft ผสมเกมแนว RPG แต่มันจะไม่มี quest ให้ทำตอนแรกก็มีแหละ แต่ว่าผมทำเสร็จไปแล้ว วันนี้จะมาเล่นกันให้ดูก่อน สักพักหนึ่งนะ ว่างนะไม่มีอะไรทำมานั่งอัดคลิปเกมตรงนี้เล่น วันหนึ่งอัพไปหลายคลิปไปเลยวันอื่นจะได้ไม่ได้อัพไปใช้ ก็วันนี้จะมาเล่นแบบด่านโหดให้ดูกันนะ เดี๋ยว part หน้ามีเพื่อนมาเล่นด้วยแน่นอน ไม่ใช่เพื่อนอาจจะเป็นคนรู้จักก็ได้ ซึ่งอันนี้ด่านเป็น dungeon คาร์บอย ซึ่งผมก็มีมังกรแล้วนะ มังกรผีเสื้อ ตัวเก่ามากไม่ได้เล่นมาเป็นปีแล้ว เพิ่งมาเล่นตอนนี้นะ เดี๋ยวเปิดเสียงเกมมาเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวแรกว่าตัวที่หนึ่งเราปล่อยไปเพราะมันจะได้ EP นิดเดียว วิธีเพิ่งแบบผมไม่ใช้ เดี๋ยวอ่าน ลืมบอกไปเลยตาย ตัวนี้ชื่อตัวบูมแมลงนะ ส่วนตัวเจเพื่อเลือกสาย ต้องซื้อก่อนเนี่ยอันนี้ผมซื้อไปแล้ว มีบางอันยังไม่ได้ซื้อเลย โอ้มีให้ทดสอบด้วย ทดสอบได้จริงเหรอ อ๋อทดสอบได้จริงด้วยเรามาลองเล่นกันดีกว่า นักธนูแบบทดสอบอะ มาดีกว่าเราไม่เล่นของทดสอบเลยไปเล่นของจริงกันดีกว่า แต่ขอลองในตัวนี้ ไม่เคยเล่นเลย นี่มาลองสดๆ จอแดง <laughs> เลือดเหลือน้อย ตัวนี้ใส่ของอะ เปิดอยู่ ตัวนี้ชื่อบูมแมลง ก็ราคาเดียวกันหมดเลยแต่ต้องเติมเงินซื้อ อ่ะนี่ตรงนี้ เมื่อก่อนที่จริงเป็นแบบให้เก็บเงินทองทองแบบนี้ แต่ แบบนี้ซื้อเอานะ ไม่รู้ว่าเห็น cursor เมาส์เปล่าเพราะยังไม่เคยอัดเกมนี้เลย ถ้าไม่เห็นก็ขอโทษด้วยนะ ใครอยากเล่นด้วยก็ add Steam มาได้นะ ที่มาดู เดี๋ยวจะไปเล่นด้วย เฮ้ยเรามาจัดการเพราะตัวนี้แก้แค้นที่มันฆ่าเราไปเมื่อกี้ ผมนี่เป็นสายแบบตีใกล้ ตีไกลไม่ได้ ตีไกลได้อยู่แต่ว่ามันเป็นแบบปลาบูมแมลงออกไป ก็ไม่ค่อยใช้อยู่แล้วนะ ซึ่งบอสตัวนี้มันก็โหดมากมันกวน จะรอดไหมเฮ้ยน่าจะรอดอยู่ อันตีใช้แล้ว มาเล่นรอบหนึ่งน่าเบื่อเลย <laughs> งั้นไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วย โอ้มีของ อันนี้เป็นของระดับ ขึ้นมาจากของสีฟ้า เดี๋ยวถ้าว่างจะทำคลิปรีวิวของทั้งหมดให้ดูนะ แต่อาจจะไม่หมดเพราะว่า ยังมีอยู่แค่ของสีขาวเอง จะมีทั้งหมดของเขียวของฟ้าของม่วง ส้ม แล้วก็ แดง แล้วสีดำ แล้วก็สี ขาว สีทองนะเพิ่งมาใหม่ นี่ครับผมมีสีขาวอันเดียวเอง ไปหาอัพเอา เดี๋ยวยังไงจบ ด้านนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ขออัดแป๊บ ขออัดนิดนึง เพราะว่า เดี๋ยวมันจะลงคลิปนาน ตอนนี้ไม่ค่อยได้ฟังเลยด้วย เอาอีกสักสองดันบ้าง ถ้าอยากให้อัดคลิปรอบละเวลาเพิ่มขึ้นเช่นรอบละครึ่งชั่วโมงนะก็บอกได้นะ เดี๋ยวจะพยายามอัดให้นาน อันนี้ผมตายคือจบคลิปเลยนะ เพราะว่า <laughs> ยาหมดละอัดตาย นั้น ไม่ได้ขี้เกียจหรืออะไรนะ คือ มันยาหมดจริงๆ แต่ที่ไม่เดินไปต่อเพราะว่า วันนี้อัดคลิปไปทั้งวันแล้ว ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะสำหรับคลิปนี้ก็ มากครับ ใครชอบก็ กดติดตามแล้วกดถูกใจด้วยนะ ถ้ากดทั้งสองอย่าง แล้วกดแชร์ด้วย และกดทั้งสามอย่างนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ